วันนี้บุกไปที่กองสลากขอตรวจสอบรางวัลที่หนึ่งมีคนเอาไปขึ้นเงินหรือยังคือเรื่องของเรื่องเนี่ยแกทำหวยเนี่ยหล่นหายไปสี่ใบ
ครับ
โอ้
แกบอกสี่ใบนั้นน่ะเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่ายี่สิบสี่ล้านบาท
ครับผม
โอ้โฮ
ป้าเขายืนยันว่าไงรู้ไหมฮะ
อา
เขาเขียนชื่อใส่ทุกใบ
ครับ
ครับ
จำหน้าคนขายได้แต่สังคมกลับตั้งคำถามเฮ้ยหวยงวดตั้งแต่ตุลาคมปีหกหกทำไมป้าเพิ่งมาแจ้งความ
อืม เออ
อืม
แกบอกเมื่อตุลาคมปีหกหกแกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะฮะวันนี้แกอายุห้าสิบเก้าปีชื่อคุณมรดาเขาเล่าว่าได้ซื้อลอตเตอรี่จากพ่อค้าที่ปั่นจักรยานมาขายเนี่ย
ครับ
โดยเป็นลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าตอนนั้นงวดเก้าสามหนึ่งสี่สี่หก
อืม
อืม
เก้าสามหนึ่งสี่สี่หก ตอนนั้นซื้อสี่ใบสี่ร้อยบาทพ่อค้าเนี่ยแบ่งขายไว้เป็นสองชุดชุดละสี่
ครับ
สองใบ
ครับ
ตนก็แปลกใจเลขเดียวกันทำไมต้องแบ่งเป็นสองชุด
อืม
ตอนซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้ไปที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับติดกับหมู่บ้านนันทนาการ์เด้นแล้วก็ซื้อเลขนี้มานานแล้วเพราะเป็นเลขที่ตนซื้อประจำเนื่องจากเก้าหนึ่งสามเนี่ยมันเป็นเลขมงคลแกว่าอย่างนั้นส่วนสี่หกเนี่ยเลขของญาติกันที่เสียชีวิตไปเมื่อตอนสี่สิบหกปี
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็ยังตรงกับฝาโลงอีกด้วย
ครับ
อืม
คือเอาง่ายๆเป็นโลงของหลานของแกที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้จำได้แม่นเลยฮะซื้อเลขนี้ในวันที่สิบสามตุลาคม
เออ
รวมทั้งซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เลขอื่นๆอีกหลายใบเป็นสิบสิบใบอ่ะ
ครับ
ในแต่ละงวดแกซื้อไปสิบสิบใบอยู่แล้ว
อืม
ต่อมาวันที่สิบห้าตุลาคมสี่โมงเย็นต้นก็ได้ไปเดินจ่ายตลาดแล้วก็ได้ทำการซื้อลอตเตอรี่ติดตัวไว้หลายสิบฉบับมากเลย
หล่นหายไป
ครับ
ทำหล่นหายฮะ
เออ
โอ้โฮ
จึงได้บอกให้ทางประชาสัมพันธ์ของตลาดเนี่ยประกาศหาลอตเตอรี่แต่ไม่พบทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามีสามชุดที่คนเก็บได้แล้วนำไปฝากไว้แต่ไม่ใช่เลขชุดของตนเองตนก็พยายามเดินหาลอตเตอรี่อยู่นานจนกระทั่งไปพบลอตเตอรี่หมายเลขสี่สี่เก้าสองเก้าสามอีกสองใบซึ่งตนซื้อเอาไว้เนี่ยแล้วก็หล่น
อืม
จึงได้เก็บมาแต่ปรากฏไอ้ใบที่เก็บมาไม่ถูก
ครับ ไม่ถูกไม่ถูก
อืม
แต่ลอตเตอรี่ชุดที่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยหาอยู่นานก็ไม่เจอไม่รู้ว่าหล่นหายในตลาดหรือทำหายที่ไหนแต่ถูกรางวัลจริงๆนะ
ครับ
อา
เนื่องจากป้าแกจะสลักชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ไว้ในลอตเตอรี่ทุกใบที่ซื้อในแต่ละงวด
อืม
โดยเฉพาะชุดเนี้ยตอนจำได้อย่างแม่นยำเลยจำไม่ผิดอย่างแน่นอนเพราะอะไรถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
อ๋อ
ลอตเตอรี่ชุดที่ถูกเนี่ยแล้วก็ไม่ถูกทั้งหมดตัวเองจะเป็นคนที่ถ่ายรูปไว้ในมือถือ
แสดงว่ามีหลักฐานอยู่
ถูกสลากอื่นที่ไม่ถูกก็มีเต็มเครื่องเลยแต่รูปใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นน่ะหลานที่ยังเล็กมาเล่นโทรศัพท์
ครับ อา
ครับ
ของตนแล้วก็ลบภาพก็แปลกๆไหมล่ะ
อา อ้าว เออทำไมเฉพาะภาพนั้นหายไป
เออ
ทำให้ตนเนี่ยเครียดมากนอนไม่หลับมาสองเดือนแล้วเพราะนั่งคิดอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าจะไปหาลอตเตอรี่ไปทำหล่นที่ไหน
เออ ครับผม
ครับ
จึงอยากให้ทนายรณรงค์เนี่ยช่วยพาไปติดต่อหน่อย
ครับผม
สอบถามกองสลากให้หน่อยมีคนเอาไปขึ้นหรือเปล่า
ก่อนอื่นไปกู้ภาพมาก่อนที่ถูกลบ
เนาะ
ถูกมันกู้ได้
สามารถกู้ได้ มันมีโอกาสกู้ได้นะฮะ
ใช่ ครับ
ฝั่งทนายรณรงค์นะครับ กล่าวว่าผู้เสียหายเนี่ยบอกว่ามีการเซ็นสลักหลังไว้ทั้ง สี่ ใบนะครับ ถ้ามีคนเอาลอตเตอรี่มาขึ้นเนี่ยยังไงก็ต้องเจอ ถ้าเจอเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีนะฮะ แล้วก็ว่าไปตามกฎหมาย แต่ว่าต้องเจอก่อนนะ ว่ามีลายเซ็นของผู้เสียหายจริงหรือเปล่า ดีนะที่ผู้เสียหายเนี่ยยังไม่แจ้งความดำเนินคดีสองเดือนที่ผ่านมาถ้าเขามาขึ้นจนครบแล้วเนี่ยเราไปเช็คเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามีลายเซ็นหรือไม่มีนะครับมีการขีดแก้หรือไม่นะครับเพราะว่าทั้งสี่ใบเนี่ยส่วนในเรื่องของลอตเตอรี่นะครับถ้าผู้ใดถือลอตเตอรี่มาขึ้นเงินที่กองสลากทางกองสลากเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินไปแม้จะมีการเซ็นสลักหลังก็ตามนะครับ
ฮะ
การเซ็นสลักหลังนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่หลักฐานแสดงความเป็นเจ้าของเท่านั้นส่วนคนที่ถือลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินที่กองสลากเนี่ยก็สามารถขึ้นเงินได้เลยหากลอตเตอรี่ฉบับนั้นถูกรางวัลจริงๆและลอตเตอรี่ฉบับนั้นเป็นลอตเตอรี่ของจริงทางกองสลากก็จะจ่ายเงินให้โดยไม่มีเงื่อนไขครับผม
ถูก ปรากฏวันนี้ทีมข่าวช่องแปดฮะเขาลงพื้นที่ที่ตลาดสดเนี่ยไปสอบถามผู้ดูแลตลาดแห่งนี้มานานกว่าเจ็ดปี นะฮะเขาบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางตลาดไม่มีใครมาแจ้งนะว่าทำลอตเตอรี่หาย
อ้าว
ครับ
เออ
หรือแบบให้ประกาศตามเสียงเนี่ยว่า
ก็ไม่มี
ลอตเตอรี่ไม่มี
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางตลาดกระชับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงเด็กในตลาดทุกคนว่าถ้าเจอของเนี่ยไม่เจอเจ้าของเป็นเรื่องใหญ่นะ
อ่าต้องคืนเจ้าของให้หมด
ถูกและทุกคนเนี่ยต้องมาแจ้งตนและตนเนี่ยเขาจะเป็นคนประกาศไม่มีเก็บเป็นของตัวเองแน่นอนฮะ
ครับ
ฮะ
ซึ่งถ้าเป็นวันที่สิบห้าตุลาคมไม่มีใครมาแจ้งเลยว่าลอตเตอรี่หายสักคน
อืม
ทั้งที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีเรื่องลอตเตอรี่หายเพราะปกติเนี่ยถ้าของหายเนี่ยมูลค่าเยอะๆก็จะประกาศเสียงตามสายแล้วก็ลงเพจ เฟซบุ๊ก ของตลาดด้วย
ครับ
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดภายในตลาดจะบันทึกภาพเอาไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นอ่ะ
อ๋อ นี่มันผ่านมาสองเดือนแล้วนี่
อันนี้ปกติอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนถ้าผู้เสียหายอยากจะขอให้ตลาดช่วยอะไรก็ยินดีอยู่แล้ว
ครับผม มาฝั่งกองสลากครับ วันนี้นะครับ ป้ามลดาเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่กองสลากนะครับ เพื่อที่จะยื่นเรื่อง ในฝั่งตัวแทนของกองสลากก็บอกว่าวันนี้ที่เดินทางมายื่นเรื่องขอตรวจสอบเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่สามารถที่จะตรวจสอบให้ได้ เนื่องจากทางป้ามลดาเนี่ยจะต้องไปแจ้งความก่อนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลเนี่ยหายไป เพราะถือว่าสลากนี้เนี่ยเป็นทรัพย์สินแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องรับแจ้งความโดยต้องส่งหมายเรียกขอตรวจสอบสลากเข้ามาที่สำนักงานกองสลากก่อน เพื่อให้ตรวจสอบสลาก ทางกองสลากจึงจะดำเนินการตรวจสอบให้ได้ ตามกฎเกณฑ์ของกองสลากเนี่ยถ้ามีผู้ถูกรางวัลมาขึ้นเงินไปแล้ว ทางกองสลากจะนำสลากที่ขึ้นเงินไปแล้วเนี่ยมานำเก็บไว้รวบรวมไว้ในตู้เซฟเป็นระยะเวลา สาม ปี จึงทำให้สามารถตรวจสอบว่าสลากของคุณมลตาเนี่ยมีใครแอบเอามาขึ้นรางวัลแล้วหรือไม่ครับผม
แชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี